สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ศึกทุ่งดอนเมืองร้อนระอุ เพื่อไทยกัดไม่ปล่อย บิ๊กแอร์บูล หยุดความฝันหลังเกษียณ น่าจะเป็นหนังยาวสำหรับศึกลูกทัพฟ้าที่ร้อนระอุไปทั้งทุ่งดอนเมืองในขณะนี้ กรณีที่ผู้การป๊อป นาวาเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ อดีตนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 23 และอดีตนักบินเครื่อง F16 ที่มีฉายาเรียกขานว่า Devil ที่วันนี้ผันตัวสู่ถนนสายการเมือง เป็นสสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย เปิดประเด็นความไม่ชอบมาพากลของโครงการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพอากาศ 3 โครงการ เป็นประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อภิปรายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตลอดจนได้ยื่นเรื่องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้พิจารณาส่งคำร้องดังกล่าวไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้ไต่สวน เป้าหมายที่ถูกปูพรมถล่มหนีไม่พ้นบิ๊กแอร์พลอากาศเอกแอร์บูล สุทธิวรรณ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่เพิ่งเกษียณอายุราชการไปหมาดๆ โดยนาวาเอกอนุดิษฐ์กล่าวหาว่าในยุคของพลอากาศเอกแอร์บูลได้แก้ไขรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะซื้อหรืองานที่จะจ้าง TOR ของการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ในกองทัพอากาศ 3 โครงการ อันได้แก่โครงการพัฒนาและปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศระยะที่ 7 NSOC C2 โครงการพัฒนาป้องกันฐานที่ตั้งทางทหารของกองทัพอากาศ GBAD และโครงการจัดหาทดแทนวิทยุพื้นดินอากาศมูลค่ารวมเกือบ 3,000 ล้านบาท มีการระบุว่าหลังแอร์บูลขึ้นมาเป็นจ่าฝูงทหารอากาศได้แก้ไข TOR อันเป็นสาระสำคัญของ 3 โครงการดังกล่าวที่ทำขึ้นสมัยบิ๊กนัทพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทเป็นผบ.ทอ.โดยไม่ผ่านความเห็นชอบจากกรมบัญชีกลางตลอดจนผิดจากหลักการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณจากสภาผู้แทนราษฎรอย่างไรก็ตามเรื่องนี้พลอากาศเอกแอร์บูลยืนยันว่าได้แก้ไข TOR ตามระเบียบและกฎหมายทุกประการรวมทั้งแก้ไขเพื่อทำผิดให้เป็นถูกและเพื่อสิ่งที่ดีกว่าสำหรับกองทัพอากาศตลอดจนประหยัดงบประมาณให้กับกองทัพอากาศและประเทศด้วยกระทั่งนาวาเอกอนุดิษฐ์ได้ออกมาตอบโต้ทันทีว่าผิดหวังกับคำชี้แจงของพลอากาศเอกแอร์บูลเพราะขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่กมธ.ปปช.ตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วโดยสิ้นเชิง ทั้งนี้อนุดิษฐ์ได้ใช้กลไกกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรที่นาวาเอกอนุดิษฐ์ร่วมเป็นกมธ.อยู่ในการตรวจสอบและเรียกผู้เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงหลายครั้งโดยมีรายงานเบื้องต้นถึงความไม่ชอบมาพากลของโครงการพัฒนาป้องกันฐานที่ตั้งทหารของกองทัพอากาศ GBAD มูลค่าโครงการ 940 ล้านบาทว่าในยุคพลอากาศเอกแอร์บูลซึ่งมีคณะกรรมการปรับปรุงขอบเขตความต้องการของโครงการ SOPR ขึ้นเมื่อวันที่ 14 มกราคม 64 โดยมีการ TOR และปรับราคากลางหลายครั้งโดยไม่สืบราคาจากบริษัทเดิมที่เคยสืบราคาเมื่อครั้งตั้งราคากลางเพื่อขออนุมัติโครงการนอกจากนี้กระบวนการจัดซื้อก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการจัดซื้อและยกเลิกการจัดซื้อมาแล้วถึง 4 ครั้งกระทั่งเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนได้มีการอนุมัติ TOR ของโครงการ GBAD ใหม่โดยครั้งนี้สืบราคากลางจาก 3 บริษัทใหม่โดยไม่เชิญบริษัทเดิมที่เคยสืบราคาครั้งแรกเข้าร่วม สำหรับการตั้งคณะกรรมการจัดซื้อและยกเลิกการจัดซื้อมาแล้ว 3 ครั้งประกอบด้วยครั้งที่ 1 เดือนมิถุนายน 64 ผบ.ทอ.อนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีคัดเลือกแต่ยกเลิกเนื่องจากมีการแก้ไขเกณฑ์การพิจารณาครั้งที่ 2 กรกฎาคม 64 ผบ.ทอ.อนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีคัดเลือกเชิญเฉพาะ 3 บริษัทที่สืบราคากลางเข้าร่วมแต่ต้องยกเลิกเนื่องจากเอกสารเสนอราคาและ TOR มีรายละเอียดขัดแย้งกันในส่วนของห้วงเวลาในการนำส่งครั้งที่ 3 เดือนสิงหาคม 64 ผบ.ทอ.อนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีคัดเลือกเชิญเฉพาะ 3 บริษัทที่สืบราคากลางเข้าร่วมแต่ต้องยกเลิกเนื่องจากมีผู้เสนอราคาเพียง 1 ราย รายงานของกมธ.ปปช.ระบุว่าสำหรับครั้งที่ 3 นี้คณะกรรมการจัดซื้อส่งหนังสือเชิญและกำหนดให้ส่งเอกสารเสนอราคาภายใน 14 วันเป็นเหตุให้มีผู้เสนอราคาทันเวลาเพียงแค่ 1 รายขณะที่อีก 2 รายยื่นเสนอราคาไม่ทันแต่ได้ยื่นหนังสือสงวนสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมในครั้งต่อไป ทั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าการกำหนดให้เสนอราคาภายใน 14 วันนั้นถือว่ากระชั้นชิดเกินไปสำหรับโครงการที่มีงบประมาณมากเกือบพันล้านบาทจนถูกมองว่าเร่งรัดผิดปกติเพราะโดยปกติโครงการอื่นๆให้เวลา 30 สำหรับบริษัทในประเทศและให้เวลา 45 วันสำหรับบริษัทต่างชาตินอกจากนี้ยังมีประเด็นที่บริษัทเดิมที่เคยร่วมสืบราคาในตอนต้นได้มีหนังถึงกรมยุทธการทอ.และคณะกรรมการจัดซื้อเพื่อขอเข้าร่วมเสนอราคาในครั้งนี้ด้วยแต่ถูกปฏิเสธพร้อมระบุว่าได้เชิญ3บริษัทตามกฎหมายแล้ว มาถึงครั้งล่าสุดครั้งที่ 4 ที่ยังอยู่ในกระบวนการเดือนสิงหาคม 64 ผบ.ทอ.อนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีคัดเลือกครั้งนี้มีการยอมรับในชั้นกมธ.ปปช.ว่ามีข้อสั่งการให้ดำเนินการเสร็จสิ้นภายใน 10 วันเนื่องจากได้ดำเนินการมาแล้วหลายครั้งรายละเอียดไม่แตกต่างจากเดิมมากนักโดยนาวาเอกอนุดิษฐ์อ้างว่ามีคำสั่งจากฝ่ายเสผบ.ทอ.ไปยังเจ้ากรมที่รับผิดชอบการจัดซื้อให้ดำเนินการจัดซื้อแบบเจาะจงโดยอ้างครั้งล่าสุดมีผู้เสนอราคาเพียงรายเดียวทั้งที่มีเอกชนรายอื่นขอสงวนสิทธิ์และแจ้งความประสงค์จะเข้าร่วมการคัดเลือกอย่างน้อย 3 รายคือ 2 บริษัทที่ยื่นข้อเสนอไม่ทันในครั้งที่ 3 และได้แจ้งขอสงวนสิทธิ์ในการขอเข้าร่วมในครั้งต่อไปรวมถึงอีก 1 บริษัทที่แจ้งความจำนงขอเข้าร่วมในครั้งที่ 3 แต่ถูกปฏิเสธ นาวาเอกอนุดิษฐ์ที่เกาะติดเรื่องนี้ตั้งข้อสังเกตว่าโครงการ GBAD มีพฤติกรรมส่อไปในทางเร่งรัดไม่รอบคอบลักไก่แก้วิธีประกวดราคาไม่เปิดให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมจงใจเปิดทางสะดวกให้แก่บริษัทรายหนึ่งรายใดและกีดกันบริษัทอื่นไม่ให้เข้าร่วมประกวดราคาตามกระบวนการที่มีการระบุไว้ใน TOR ข้อสั่งการให้ดำเนินการจัดซื้อแบบเจาะจงก็ไม่ตรงตาม TOR ที่กำหนดไว้รวมทั้งยังไม่มีการแก้ไข TOR ให้สามารถจัดซื้อแบบเจาะจงได้โดยตามหลักการต้องแก้ไข TOR และเริ่มกระบวนการสืบราคาใหม่อีกครั้งที่สำคัญการดำเนินการจัดซื้อแบบเจาะจงทั้งที่มีผู้ประสงค์ที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันหลายรายอาจเข้าข่ายเป็นการกีดกันไม่ให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและทางราชการเสียประโยชน์ตามมาตรา 11 แห่งพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานภาครัฐพุทธศักราช 2542 นาวาเอกอนุดิษฐ์ระบุ ส่วนสาเหตุที่กำหนดระยะเวลาดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จใน 10 วันเพราะบังเอิญเป็นช่วงใกล้สิ้นเดือนกันยายนอันในช่วงปลายปีงบประมาณและยังเป็นช่วงเดียวกับที่ข้าราชการจะเกษียณอายุราชการที่ปีนี้มีพลอากาศเอกแอร์บูลก็เป็นนายทหารระดับสูงผู้หนึ่งที่เกษียณอายุราชการด้วยนอกจากนี้ยังมีการระบุถึงโครงการจัดหาทดแทนวิทยุพื้นดินอากาศวงเงินงบประมาณ 910 ล้านบาทที่เปิดซองได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วที่พลอากาศเอกแอร์บูลระบุว่าเป็นโครงการที่ประหยัดงบประมาณให้กับแผ่นดินได้มากถึง 510 ล้านบาทโดยนาวาเอกอนุดิษฐ์ระบุว่าอย่าอ้างว่าปรับปรุง TOR แล้วทำให้กองทัพอากาศซื้อของถูกลงเพราะกมธ.ปปช.ตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่กองทัพอากาศส่งมาให้แล้วพบว่าโครงการมูลค่า 910 ล้านบาทมีการตัดเนื้องานออกไป 2 รายการมูลค่าประมาณ 500 ล้านบาทแต่กลับไม่ปรับราคากลางให้เหลือ 400 ล้านบาทตามรายละเอียดใหม่ของโครงการ เมื่อกองทัพอากาศดำเนินกระบวนการจัดซื้อยังคงกำหนดราคากลางไว้เหมือนเดิม คือประมาณ 900 ล้านบาท และเมื่อกมธ.ปปช.ตรวจเชิงลึกไปที่การเสนอราคาของบริษัทที่ทอ.เชิญให้มาเสนอราคานั้น พบว่ามี2รายการที่เสนอราคามาที่ 834 ล้านบาท แต่มีบริษัทอีกรายที่เสนอราคาตามความเป็นจริง ตามรายละเอียดของงานที่ปรับใหม่และต่ำกว่าราคากลางถึงราว 400 ล้านบาท การที่ผบ.ทอ.ระบุว่าการเปลี่ยน TOR ทำให้เกิดการแข่งขันและทำให้ประหยัดไปได้ถึง 510 ล้านบาท จึงเป็นแค่คำกล่าวอ้างให้ดูดีเท่านั้น แต่ความสกปรกอยู่ที่คนอนุมัติ TOR และฝ่ายเสนาธิการที่สั่งแก้ TOR รู้ดีว่ามีการลดสเปคด้วยการตัดเนื้องานออกไป 500 ล้านบาท คณะกรรมการราคากลางก็ทราบว่าเนื้องานหายไป แต่เหตุใดทอ.จึงยืนยันราคากลางไว้เหมือนเดิม ไม่ปรับลดลงตามความเป็นจริง เช่นเดียวกับบริษัทเอกชนที่เหตุใดกล้าเสนอราคาเกินกว่าเนื้องานที่ปรากฏใน TOR มากกว่า1เท่าตัว ยังดีที่มีอีกบริษัทที่เสนอราคามาเพียง 400 กว่าล้านบาท ใกล้เคียงกับเนื้องานจริง นาวาเอกอนุดิษฐ์ระบุ คงกลายเป็นเรื่องราวที่ตามหลอกหลอนคนวัยเกษียณอย่างบิ๊กแอร์บูลไปอีกพักใหญ่ และทำท่าว่าความฝันหลังเกษียณที่บอกว่าไม่สนใจการเมืองและเตรียมเดินทางท่องเที่ยวอาจจะยังไม่เป็นจริง เพราะเห็นว่านาวาเอกอนุดิษฐ์ได้เสนอกมธ.ปปช.ให้เชิญพลอากาศเอกแอร์บูลเข้าให้ข้อมูลด้วยตนเองหลังจากที่ในช่วงรับราชการเป็นผบ.ทอ.ได้มอบหมายให้ผู้ใต้บังคับบัญชาชี้แจงแทนมาโดยตลอด เพราะเรื่องแบบนี้ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ